ว่าไงคะโจเซฟค่ะตีหนูสิคะ นี่กดน้ำหอมและก็ย้อนกลับแบบสวยงาม ความเดือดาเริ่มมาเยือนอีกแล้วเอ้าวิ่งผิดลายมุมนี่ไม่ไม่มีให้เลงโอ้ยเออ หลีกทางค่ะคนสวยจะเดินโอ้ย ทั้งสวยทั้งน่ารัก skin เนี้ยเราชอบมากเลยดูดิ นี่คือ skin ใหม่ของน้ำหอมนะจ๊ะที่ collab กับคามาตี้มูน ในชื่อ skin ว่านักกลั่นวาซาน คนสวยอะนะทำอะไรก็ดูสวยไปหมด วันนี้ก็มาในแบบบันทึกหลังแมทเหมือนเดิมนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ด้านโบสถ์สีชาติเครื่องอยู่ข้างหน้าป่านไฟเลยละกัน อ่าลืมบอกเราก็มากับแก๊งน้องๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตอนนี้ไม่รู้ฮันเจอใครหรือยังอ้าวฮันคือโจเซฟเหรอ ตายแล้วเรายังไม่เห็นกล้องโอ้กล้องอยู่ตรงนี้ และมันก็ถ่ายรูปหน้าโบสถ์แล้วตอนนี้มันก็เห็นเราไม่นะ โอ้โหร่างเงาเราก็อยู่ตรงเครื่องนั่นไงโดนตีแล้วแบบนี้เราต้องวิ่งฉีกออกให้ไกลที่สุด ลมสองสยองขวัญงานมาแน่นอน มันกำลังหิ้วสาวน้อยนั่งเก้าอี้แล้วต่อไปก็เป็นเรา ขอวิ่งฉีกไกลๆเลยไปมุมแมปตรงนู้น มาถึงแล้วเราสองคนจะล่มในอีกไม่กี่วินาทีนี่ มาองครักษ์ตัวน้อยแอบเสียบแอบเสียบเออ ฮือล่มแล้วทีนี้ก็รักษากันเองก่อน ดีนะที่เราวิ่งฉีกมาถึงนี่เอามีน้องมาช่วยพอดีโอเคค่ะ ฮันก็น่าจะกำลังเดินหาพวกเราอยู่แต่ไม่มีทางเจอแน่นอน เพราะการแอบแซบไม่มีใครเนียนเท่าเราอีกแล้ว รีบรักษากันอย่างรวดเร็วอ้าวน้องชีวิตโดนตีซะแล้ว จุกมันให้ได้เด้อพี่จะเป็นกำลังใจให้เจ้าอยู่ห่างๆเจอโจเซฟเครื่องก็ยังช้าเอา ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูน้องจะได้นั่งตรงไหนพี่จะไปช่วยเจ้าเอง ไปไปปั่นไฟกันเจอโจเซฟก็ยังพอรุมปั่นกันได้อยู่ อย่าบอกนะมันหิ้วน้องลงห้องวีไม่นะโอ้ยห้องวีจริงด้วย พี่กำลังวิ่งไปช่วยเอาสาวน้อยโดนมาร์กต้องลงจากพี่ก่อนนะไม่งั้นมันเห็น วิ่งสุดชีวิตเดี๋ยวขอยื้อเฟสสักนิดหนึ่งมันน่าจะดักรอหน้าปากซอยแน่เลย เป็นไงเป็นการดักก็ดักตีใส่ไฟแดงอยู่ตรงนี้โอ้มันกำลังถ่ายรูป ว่าไงคะโจเซฟค่ะตีหนูสิคะ นี่กดน้ำหอมและก็ย้อนกลับแบบสวยงาม อุ้ยน้องเกือบโดนเดี๋ยวผีบอกเออวิ่งเลยวิ่งวิ่งขึ้นมา โจเซฟมันจี้ตูดแบบนี้นั่นไงไม่รอด เออสงสารน้องเลยพี่ก็ช่วยอีกไม่ได้แล้ว มันก็คงเอาลงกลับไปนั่งห้องวีเครื่องก็เพิ่งเสร็จไปเครื่องเดียว ลาก่อนนะต้องยอมขายแล้วแหละ เอ้าเดี๋ยวนะ Game หนอ Game มามาคนเจ็บคือเราโอ้โห กูจะรอดได้ยังไงวะเนี่ยป่านนี้มันก็เห็นเราแล้วดิ เฮ้ยช่างมันอยากมากับมาตี ฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะจ๊ะโจเซฟ ไงไงจะมาหรือยังฉันปั่นไฟท้าทายอยู่เนี่ยฮะ หัวใจเต้นแรงมันมาแล้วเอาสิ อุ้ยน้องวับมาหาเดี๋ยวระวังระวังขอแอบเสียบก่อนมันมาใกล้แล้วไงจ๊ะเห็นบอเฮ้ยตาเดือว่ะไม่เห็นไม่เห็น โอเคมันไปทางนู่นแล้วออกมารักษาผีเนี่ย แต่หูมันอาจจะขึ้นอยู่มันน่าจะวนหาเราอยู่แถวนี้แหละ เอ้ามันไปถ่ายรูปว่าไหนดูซิมันถ่ายอยู่แถวไหน กล้องอยู่ทางนี้ ไหนโอ้มันถ่ายอยู่หน้าโบสถ์ แสดงว่ามันก็อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวขอมารักษาร่างเงาของตัวเองก่อน โอเคปะปั่นไฟกันต่อแต่เราก็ติดติ่งนี่ว่าโดนตีทีเดียวล่มแล้วมันก็มาแถวนี้ สาวน้อยหนูระวังเด้อมานี่ตามพี่มาอ้าวน้องโดนตี ไม่เป็นไรวิ่งมามาสิงพี่เดี๋ยวพี่จะพาเจ้าจุกเองไปไปวิ่งติด ถึงเวลาคนสวยต้องจุกแล้วสินะตามมาเลยค่ะ เหลือสามเครื่องแล้วไหนเดี๋ยวดูสิมันมีปิดหน้าต่างหรือเปล่าอ๋อมันมีปิดหน้าต่างว่า ว่าจะพาวนอยู่แถวโบสถ์เล็กซะหน่อยแบบนี้ก็ต้องวิ่งฉีกไปก่อน ตามมาเลยตามให้ทันถ้าโจเซฟอยากดู skin สวยๆของเราก็ต้องตามมาใกล้ๆนะคะ แต่คนสวยๆแบบเราบอกเลยไม่ได้กินง่ายๆนะ เธอต้องใช้ความพยายามมากๆหน่อยถึงจะได้กินเรารู้หรือเปล่า จะวนอยู่ในโบสถ์ก็ไม่ได้เพราะห้องหวีอยู่ตรงนี้แถมเราโดนตีทีเดียวก็ล่ม พี่จะพยายามยื้อให้นานที่สุดนะตอนนี้มีน้องนักข่าวที่ปั่นอยู่คนเดียว ปั่นไฟยับยับไปเลยเด้อสามเครื่องกับอีกหนึ่งคน อือตามมาเลยค่ะโจเซฟไม้มีกี่ไม้ฉันเปย์หมดนะคะ รู้จักหรือเปล่าคนสวยจุกยับหนึ่งชั่วโมงฉันก็เคยจุกมาแล้วนะจ๊ะจะบอกให้ ยังไงคะตะลึงกับความสวยของฉันอยู่เหรอคะทำแบบนั้นไม่ได้นะเพราะถ้าเผลอก็จะเจอพับไม้แบบนี้ไง <laughs> งุยหน้าแหกไม่จ้าสุดหล่อนี่ฉีดน้ำหอมดักไว้ก่อนตีก็ตีไม่ลง เฮ้ยเดี๋ยวเราวิ่งผิดลายวิ่งมามุมนี้มันไม่มีช่องให้เล่นว่ะไม่เออ เออหน้าสวยๆกระแทกพื้นเลยสาวน้อยไปรักษาก่อนนะค่อยมาช่วยพี่ตอนใกล้เต็มหลอดก็ได้ มันเอามานั่งตรงนี้เหลือเครื่องเดียวน้องก็ว้าไปหากันแล้ว ไม่ต้องรีบเด้อมันเฝ้าเอาสุดเลย โอ้โหแล้วน้องก็อยู่กันตรงนู่นไกลมาก ไม่ทันเฟดก็ไม่เป็นไรเครื่องก็ไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วนะ เมื่อกี้โจเซฟไปถ่ายรูปเอ้าน้องสาวน้อยกำลังวิ่งมาไม่ได้เด้อหนูเจ็บอยู่เด้อลูก ระวังลมสองสยองขวัญมันจะเป็นงานยากนะเฮ้ยนักข่าวเอาลูกกอกมาช่วยพี่โอเค ขอบคุณมากลูกกอกงั้นพี่วิ่งละเด้อ น้องสาวน้อยโดนตีล้มนักข่าวช่วยกันให้ได้เด้อ พี่ก็จะไปหาที่ล้มเหมือนกันอ๋อมีกล่องอยู่ตรงนี้ไปหาของก่อนละกัน ได้เข็มไหนลองรักษาทีจะทันหรือเปล่าหุยแต่ลืมไปเดี๋ยวเราก็ต้องล้มอยู่ดีไม่นะ แล้วกูจะรักษาเพื่อทั้งล้มทั้งเจ็บกันหมดเลยทีนี้ แล้วก็ไปช่วยสาวน้อยไม่ได้อีกขอโทษนะ น้องนักข่าวกำลังวิ่งมาแล้วพี่อยู่นี่ เหลือสองคนกับอีกหนึ่งเครื่อง มารักษากันให้เสร็จเอาน้องไปไหนอ่ะอุ้ยหัวใจเต้นแรง มันเดินอยู่แถวหน้าโบสถ์มาหลบตรงนี้มันไม่น่าจะเห็นนะเอา มองตามน้องไม่ทันสงสัยน้องวิ่งไปทางสุสานมานี่พี่จะรักษาให้เจ้า อุ้ยมันถ่ายรูปพอดีแต่คงไม่เห็นเราแน่นอนเพราะเราอยู่ตรงมุมแมปเลย น้องไปไหนซะแล้วอ่ะหาน้องไม่เจอ หาน้องไม่เจอจริงๆเดี๋ยวหัวใจเต้นมันมาตรงนี้ เอาสิจูกรอบที่สองเริ่มค่ะตามมาเลย ตานี้รู้สึกว่ายาวนานเหมือนกันนะเนี่ยน้องน่าจะปั่นเครื่องอยู่ได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วโอเค ปั่นไฟยาวๆไปเลยเด้อพี่จะพยายามจูกให้ถึงที่สุด อุ้ยพับไม้ผิดด้านแต่ก็ตีไม่เดิน เฮ้ๆตีติดคือเหรอจ้าโจเซฟจ้า ตานี้เราก็เจอกันบ่อยๆนะแสดงว่าเธอชอบเราใช่ไหมล่ะ คนสวยก็แบบนี้ละนะผู้ชายคนไหนได้เจอก็อยากจะอยู่ใกล้ มาค่ะเอ้าพับไม้ผิดด้านโอ้โหเกือบโดนช็อกสุดขีด ความเดือดาเริ่มมาเยือนอีกแล้วเอ้าวิ่งผิดลายมุมนี่ไม่ไม่มีให้เลงโอ้ยเออ ไม่เลยไม่เลยเครื่องไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วกดข้อความบอกพี่ด้วย เอาเครื่องเตรียมแล้วโอเค อย่าเพิ่งจุดนะ รอก่อนนะเอ้าเฮ้ยโจเซฟเธอไม่เห็นเราได้ยังไงเมื่อกี้เราอยู่ข้างหลังเลยนะ ฮันก็เด๋อเราก็เด๋อดีเนาะดวงสมพงกันซะจริงๆ เอ้าไปไหนล่ะอ๋ออยู่ตรงนู้นเฮ้ยอารมณ์ดีจังเลยเต้นรำดีกว่า เฮ้ยไม่ได้แล้วมันเห็นแล้ว เฮ้ยน้องก็จุดเครื่องไม่นะ หันมันหมีตาแดงซะด้วยโอ้ยน้องก็กำลังวิ่งไปเปิดประตูเดี๋ยวพี่จะหล่อมันเอง เอาเรายังไม่ได้เข้ามุมแบบนี้ไม่รอด อืมแต่น้องก็น่าจะเปิดประตูได้แล้วนะออกไปเลยไม่ต้องรอช่วยพี่ เอาประตูเพิ่ง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ยแล้วมันน่าจะมีเทเลนะน้องจะเปิดประตูทันไหมไม่นะ เหมือนหมาแล้วน้องเปิดประตูไม่ทันจ้างสั้นกระจุกยับยับไปเลยเด้อ พยายามเอาลูกกอกช่วยเอ้าเดี๋ยวลูกกอกหายไปไหนอ่ะไม่ เออน้องไปเก็บปิดลูกกอกตานี้โจเซฟเก็บพวกเราเรียบเลย ลาก่อนนะ